ไม่แกครับพี่น้องมื้อนี้ หมู อบกรอบ นี่มีพร้อมน้ำจิ้มแจ่ว ได้มาจากร้านหนูนาเมียผมเอง เฮ็ดให้มาซิมเลยจะไปเบ้าหลาย นี่สามชั้น ราดนี้เลย อืม อืมอืม กรอบ ตามด้วยขิง กินกับข้าวเบิ้ง ราด อืม คำยังไงเลยเนี่ย หอยตรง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 นี่ อืม เข้ากันเข้ากันแซ่บด้วยแซ่บด้วยพานพานไม่ถึงพานไปพานไปจะมา <laughs> หยอกหยอก ราดนะ ราด ราดแบบนี้เลย จู ก อืม กรอบ หนึ่ง สามชั้น สามชั้นยังไงเลย แบบเก้า ราดราดแบบเนี้ยสะใจ ห่อวะห่อ จริง หักแน่ นี่ เอาเอาเขาจะได้เป็น อือหือ อืม นะ ราดอย่างเงี้ย อือหือ ต้นหอม อืม อืม เนี่ยเอาหล่น เนี่ยนะเนี่ยนะดึมดึมดึม เทียบเขา อืม มาสับสับสับ มาส่งท้าย เอาชิ้นงามๆ ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง ดึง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 แบบนี้เลย ลาด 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 มาคำปมปม อืม ตามด้วยเขา อืม